บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ 2566 ล่าสุดใครสถานะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ได้บัตรดูเลยคุณได้ไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปี 2566 นี้นะครับล่าสุดเลยนะครับสถานะใครที่มีการเปลี่ยนนะครับเป็นแบบที่ผมบอกในคลิปนี้คุณจะได้บัตรเลยนะฮะทีนี้เรามาดูกันว่าสถานะอะไรที่จะต้องเปลี่ยนไปและสถานะเดิมเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็จะพูดถึงด้วยว่าสถานะเปลี่ยนเนี่ยมันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมันต้องเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับถึงจะสถานะเปลี่ยนต้องผ่านอะไรบ้างนะครับ โอเคมาเริ่มแรกสถานะที่ทุกคนเป็นอยู่ตอนนี้นะครับปัจจุบันเลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเนี่ยเป็นตามที่ผมบอกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้เปลี่ยนเป็นสถานะอะไรถึงจะผ่านนะครับสถานะที่คุณเป็นส่วนใหญ่ก็จะขึ้นว่าสถานะ ลงทะเบียนสมบูรณ์หรือว่ารอตรวจสอบคุณสมบัตินะครับสถานะลงทะเบียนสมบูรณ์เนี่ยเรียกได้ว่ามีคนได้หลายล้านคนเลยนะครับ หลายสิบล้านคนนะครับ ก็คือสถานะลงทะเบียนสมบูรณ์ก็หมายความว่า สถานะนี้ก็คือเป็นการลงทะเบียนเนี่ยส่งข้อมูลเข้าไปนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลชื่อนามสกุลข้อมูลบุตรนะฮะข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนข้อมูลการสมรสแต่งงานนะครับข้อมูลการอะไรต่างๆเนี่ยส่งไปแล้วถูกต้องผ่านนะครับก็ได้สถานะลงทะเบียนสมบูรณ์หรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้สถานะลงทะเบียนสมบูรณ์ก็ได้นะครับอาจจะเป็นสถานะที่แบบกำลังส่งเอกสารหรืออะไรแบบนี้นะครับ มันก็ยังมีโอกาสเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณมาถึงตรงสถานะลงทะเบียนสมบูรณ์เราตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยคือสถานะ ที่ ใกล้ละใกล้ที่คุณจะสรุปผลแล้วครับว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เป็นสถานะนี้นะครับสถานะเดิมก็คือลงทะเบียนสมบูรณ์หรือว่าเราตรวจสอบคุณสมบัติซึ่ง ก็ ง่ายๆเลยนะครับ เราตรวจสอบคุณสมบัติก็หมายความว่า คุณจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับคุณสมบัติมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วตรวจสอบคุณสมบัติเสร็จแล้วจะ สถานะจะผ่านเลยจะเปลี่ยนเป็นสถานะอะไรนะครับซึ่งสถานะการตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยก็จะมีคุณสมบัติจากหลายๆส่วนนะครับ ก็จะตรวจสอบจาก คือภาครัฐเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับเช่นธนาคาร กรมสรรพากรนะครับ ธนาคารที่ต่างๆนะครับ เพื่อเอารายละเอียดต่างๆกรมที่ดินอย่างนี้นะครับ คือรายละเอียดเหล่านี้นะครับก็จะเอามาคือเขารวบรวมข้อมูลจากหลายแหล่งนะครับ ธนาคารก็ข้อมูลเรื่องบัตรเครดิตข้อมูลเรื่องเงินฝาก กรมสรรพากรก็ข้อมูลเรื่องรายได้นะครับกรมที่ดินก็ข้อมูลเรื่องทรัพย์สินที่คุณถือในเรื่องที่ดินนะครับในเรื่องรถอะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็จะเป็นเรื่องที่ดินนะครับ ทีนี้ พอ คุณได้ทำการตรวจสอบนะครับในนี้เนี่ยก็จะตรวจสอบอยู่8อย่างนะครับก็จะเป็นดังนี้ 1คุณเป็นคนไทยไหมนะครับ2เนี่ยอายุ18ปีเต็มหรือเปล่านะครับ3ก็คือเป็นในส่วน ใน เหล่านี้หรือเปล่านะครับเช่นพระภิกษุสามเณรนักพจน์นักบวชผู้ต้องขังผู้ถูกกักกันผู้ ต้องกักขังนะบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานราชการ ผู้รับบำเหน็จรายเดือนผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการนะข้าราชการการเมืองสสสวเนี่ยถ้าคุณเป็นตรงนี้เนี่ยก็คือไม่ผ่านละนะครับอย่าเป็นตรงนี้ถ้าไม่เป็นตรงนี้สักอันหนึ่งเลยนะก็จะผ่านนะครับ ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้ผ่านแค่ตรงส่วนนี้นะครับมันต้องมีผ่านในส่วนอื่นอีกรายได้ต่อปีนะครับเกิน 100,000 บาทหรือเปล่านะครับทรัพย์สินทางการเงินตรงนี้เนี่ยผมเคยพูดละเอียดแล้วอันนี้เอาคร่าวๆนะครับไม่มีวงเงินกู้นะครับหรือว่าถ้าเกิดมีเนี่ยจะกู้บ้านเนี่ยก็ไม่ควรไม่เกินนะครับ ไม่เกินหรือเท่ากับ 1.5 ล้านบาทถ้ารถเนี่ยก็ไม่เกินเท่ากับ1ล้านบาทนะครับแล้วก็ไม่มีบัตรเครดิต แล้วก็ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไม่เกินตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับตามที่ผมได้เคยเล่าให้ทุกท่านได้ฟังไป ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับถ้าดูไวๆตอนนี้เลยก็คือถ้าเป็นก็คือไม่เกินน้อยกว่า35ตารางเมตรนะครับถ้าเป็นปกติไม่มีครอบครัวเนี่ยก็คือเพื่อการเกษตรเนี่ยน้อยกว่าเท่ากับ10ไร่นะครับไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็น้อยกว่าเท่ากับ1ไร่ถ้าเป็นครอบครัวคูณ2ไปนะครับเป็น20ไร่กับ2ไร่นะครับแต่พื้นที่ในการอยู่บ้านเนี่ยยังเท่าเดิมนะครับ35ตารางเมตรโดยไม่เกินนะครับซึ่งแต่ละส่วนตรงนี้นะครับ ข้อมูลตรงนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังนะครับเขาเอามาจากหลายๆแหล่งนะครับยกตัวอย่างเลยเช่น ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้ ก็จะต้องเอามาจากกรมที่ดิน เพราะว่ากรมที่ดินนะครับเขาเป็น คนที่รู้ข้อมูลตรงนี้ของคนทุกคนอยู่แล้วนะครับ มันก็จะเช็คได้ว่าบุคคลท่านนี้นะครับมีทรัพย์สินมีเรียกได้ว่า ห้องชุดหรือมีพื้นที่การเกษตรเกินจำนวนที่กำหนดหรือเปล่านะตรงนี้เนี่ยภาครัฐเขาจะไปเอาข้อมูลจัดการเองนะครับ แล้วก็ข้อมูลเนี่ยเรื่องรายได้ข้อมูลเรื่องทรัพย์สินทางการเงิน ตรงนี้นะครับข้อนี้ ทรัพย์สินทางการเงินหรือว่าวงเงินกู้อย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับหลายๆท่านก็กู้กับธนาคารหรือบัตรเครดิตเนี่ยตรงนี้ก็จะเอาจากธนาคาร เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็ถ้ากู้เงินก็กู้ผ่านธนาคารใช่ไหมครับส่วนใหญ่นะครับถ้ากู้ผ่านที่อื่นเขาก็จะเอาจากที่อื่นแต่ก็ต้องเป็นที่ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็จะเอามาจากตรงนั้นนะครับเอามาแล้วก็จะส่งให้ กระทรวงการคลังเขาก็จะขอข้อมูลนะครับก็ส่งไปทีนี้พอข้อมูลมารวม กระทรวงการคลังก็จะมาดูว่าใครจะผ่านไม่ผ่านนะครับต่อมา ก็คือในส่วนของ รายได้นะครับตรงนี้ก็คือกรมสรรพากร เพราะว่าคุณต้องยื่นภาษีทุกปีนะครับ โอเคกรมสรรพากร แล้ว อายุ18ปีสัญชาติไทยอันนี้ก็คือทะเบียนราษฎร์ของคุณ ข้อมูลทะเบียนราษฎร์นะครับก็คือคนที่ดูแลเรื่องทะเบียนราษฎร์ บัตรประจำตัวประชาชนอะไรของคุณเนี่ย ดูตรงนั้นก็จะดูออกว่าเป็นสัญชาติไทยอะไรแบบไหนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นอาชีพต่างๆซึ่งตรงนี้ก็ดูจากว่าตัวคุณนะครับว่าคุณได้ทำอาชีพ อะไรบ้างแล้วมันได้ตรงกับตรงนี้หรือเปล่าซึ่งก็ต้องดูข้อมูลอาชีพ หลักๆแล้วดูกรมสรรพากรได้นะครับ ก็จะมาดูตรงนี้ได้เพราะว่าอย่างเช่นกรมสรรพากรบอกว่าคุณทำงานเป็นพนักงานแบบนี้แบบนู้นแบบนั้นหรือไม่ได้ทำงานอะไรมันก็จะมีบอกหมดนะครับ ตรงนี้นี่คือข้อมูลที่เขาเอาจากส่วนต่างๆพอเอามาแล้วครับมารวบรวมนะครับสรุปผลนะครับที่กระทรวงการคลัง ก็สรุปมาสมมุติว่า คุณเนี่ยผ่านหมดเลยนะครับทั้ง8ข้อนี้นะครับ สถานะคุณจะเปลี่ยน ดังที่ผมได้บอกต้นคลิปครับคือสถานะจะเปลี่ยนเป็น ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติหรือว่าสถานะอีกอันหนึ่งก็คือว่ารอยืนยันตัวตน พูดง่ายๆเลยคือคุณจะผ่านคุณสมบัติครบ ทั้ง8ข้อที่ผมได้เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะครับ ก็คือเอาข้อกระทรวงการคลังข้อมูลจากฝ่ายต่างๆนะครับจากต่างๆที่ต่างๆมารวมกันแล้วมาสรุปดูอ๋อคนนี้เนี่ยผ่านนี่ก็ผ่านผ่านผ่าน8ข้อผ่านครบทุกข้อเลยนะฮะ ก็สถานะคุณก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นสถานะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติหรือว่าสถานะรอยืนยันตนเมื่อสถานะคุณเปลี่ยน หน้าที่ของคุณในขั้นตอนต่อไปครับก็คือทำการ ยืนยัน ตัวตนวิธีการยืนยันตนเนี่ยสามารถไปดูไว้ล่วงหน้าได้หรือว่าถ้าเกิดคุณเปลี่ยนแล้วนะครับตามสถานะที่ผมบอกในคลิปนี้ก็คือไปทำได้เลยนะครับโดยยืนยันตนทำอย่างไรหลังวิดีโอนี้จะใส่เอาไว้ให้นะครับมีสถานที่ต่างๆให้ไปยืนยันตนนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่ฝากเอาไว้นะครับ เนี่ยสถานะดังนั้นสถานะที่สำคัญที่สุดที่คุณจะต้องเปลี่ยนแล้วได้บัตรเนี่ยก็คือสถานะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติหรือว่ารอยืนยันตัวตนเมื่อไหร่ที่คุณได้สถานะดังกล่าว2สถานะนี้นะครับให้คุณดีใจไว้ได้เลยนะครับว่าอ๋อ ฉันจะได้บัตรแล้วจริงๆนะครับเพราะสถานะ2สถานะนี้เนี่ยคือได้บัตรจริงๆเลยนะครับผมไม่ได้ มาเล่นแง่อะไรกับคุณนะครับผมพูดความจริงให้คุณทุกอย่างนะครับนี่คือถ้าคุณได้สถานะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติหรือสถานะรอยืนยันตนเนี่ยคือมันได้บัตรไปแล้วล่ะเพราะว่าคุณไม่ผ่านสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคุณสมบัติครบทั้ง8ข้อที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวคัดกรองนะครับเป็นตัวกรองเลยว่าคุณเนี่ยสมมติคนลงทะเบียนมาทั้งหมดหลายๆล้านคน40ล้านกว่าคนนะครับ40กว่าล้านคน กรองมาทั้งหมดอ๋อมีคนผ่านตามคุณสมบัติทั้ง8ข้อนี้เนี่ยกี่คนนะครับ ก็จะกรองออกมานะครับซึ่งคนที่ผ่านแล้วกรองแล้วก็จะได้สถานะผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติหรือรอยืนยันตัวตนนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่าน ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรออุทธรณ์ผลอีกทีนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปอัปเดตให้กับคุณ นะครับอันนี้คือข้อมูลล่าสุดเลยที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะฮะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้นะครับจะนำมาฝากทุกท่านเลยก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ยินดีกับทุกท่านด้วยที่สถานะเปลี่ยนนะครับพร้อมได้บัตรนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ